สวัสดีครับผม อยู่กับช่องทีมงานเที่ยงทำแรงครับ ยังอยู่กับเจ้าเวทม่วงครับกับงานบุกเบิกป่าเคลียร์ลิงครับ ไม้เสียบครับ ไม่เสียบนะรถครับ มาดูครับงานนี้ ลมเลยครับพี่น้อง อู้ บูไปเลยครับ สุดใจครับในย่านนี้ กูไม่ห้องไห้กันเลยครับที่เดียว หมายถึงกับร้องไห้ครับ ขออนุญาตครับ โอ้ยครับ มันค่ายเครือครับพี่น้อง งานยาวแล้วครับ เป็นเครือครับท่านบ่มีเครือ ไปครับไปบางอย่างครับ โอ้งานยาวครับพี่น้อง ครับ มันเป็นเครือครับ เนี่ย งานนี้เอาละครับ เอาเบิ่งกันครับพี่น้อง โอ้ วนไปม้วนไปครับ ตอมไปพี่ก็ตอมมาพี่ครับพี่น้อง การบุกเบิกป่าครับ อู้ เป็นเครือครับ เพิ่นตีอ้อมกกไม้ครับ อู้ ถือว่าสุดยอดครับ มาตรฐาน อู้ ไปครับพี่น้อง อู้ ออกไปหม่องเก่าครับ ตอมไปหม่องเก่า ครับ กกพ้อกกนี้เรียบร้อยครับ เอ้ย เอ้ย อู้ โอ้ เครือเลยครับ เอ้า โอ้ หมดสมครับ โอ้ย โอ้ โอ้ หมดสมครับผม โอ้ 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 ไม้แทงครับ อันตรายครับ อันตราย เจ้าเวทม่วงจอมทำลายครับ คลิปนี้ก็จบเพียงแค่นี้ครับ เจอกันคลิปหน้า ขอบคุณครับ